สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการทำ เตาแก๊สนะครับ ไม่ใช้แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องเก่าที่เรามีนะครับผม นี่นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องเก่าที่ผมใช้นะครับทำการ จุดไฟนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเตาแก๊สเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเราจะใช้ระบบลมเป่านะครับเขาถึงจะเหมือนแก๊สนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ลมเป่านะครับ เรา จุดไฟแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเขม่าควันไฟอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลอง เป่าลมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่ามีความแรงขนาดไหนนะครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมวิธีการทำพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไปครับมาทำพร้อมกันเลย ก็เป็นเหล็กที่ผมใช้นะครับ เหล็กกล่องตัวนี้นะครับก็ ขนาด 5 นิ้วครับ5 คูณ 5นะครับ แล้วก็ จะเป็น แผ่นเหล็กนะครับ ตัวนี้ขนาด 19 เซนตัวนี้ขนาด 17 เซนนะครับผม กว้างยาวเท่ากันนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นเศษเหล็กกล่องนะครับผมตัวนี้จะเอามา ทำตัวใส่ลมนะครับผม นะครับ แล้วก็เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไว้ทำขานะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เอาไว้ ปิดหน้ากล่องนะครับ ตัวนี้ก็ตัดอยู่ที่4 เซนนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาประกอบเลยนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแผ่น 19 เซนนะครับ ก็จะมาวัดหาจุดศูนย์กลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะนำ เหล็ก 1 นิ้วนะครับ มาวางตัวนี้ก็จะเป็น ตัดตัวใส่ท่ออากาศนะครับ ก็ตัดเลยครับ นี่ครับตัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
เหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะยาว 15 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะตัดเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ เข้ามุม 90 องศานะครับ 12 เซน
ทำการเชื่อมล็อกให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นท่ออากาศนะครับ ต้องเชื่อมอย่าให้มี ตามดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการมาร์คเพื่อเจาะรูอากาศนะครับ ด้านในเตา ตัวนี้จะเจาะรอบเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ดอกสว่าน 3 มิลนะครับ ทำการเจาะรู เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เอาตัวเหล็กที่เราได้ตัดไว้นะครับ มาสวมแบบนี้ มาทำการ เชื่อม หาระดับล็อกให้แน่นหนาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ มาเชื่อมตัวปลายท่อนะครับผม ตัวท่ออากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กั้นลมด้านบนนะครับ แล้วก็เจาะด้านบนด้วยนะครับ ให้ ลมเป่าออกได้ด้วยนะครับ เพื่อระบายอากาศได้ดีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำเหล็กกล่อง 5 นิ้วตัวนี้นะครับ มาสวม เชื่อม ตัวนี้ต้องเชื่อมปิดให้สนิทเลยนะฮะ อย่าให้มีตามดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันที่เราเทลงไปจะ ไหลซึมออกมาได้นะครับ ก็พยายามเชื่อมเก็บอย่าให้มีตามดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ มาเชื่อมขาครับ ตัวนี้ผมก็ตัดขามา ประมาณ 10 เซนนะครับ ก็เชื่อมยึดให้แข็งแรงไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาเหล็กแผ่นที่วัดไว้ 17 เซนครับ ตัวนี้ มาวัดกับตัวขอบเหล็กกล่อง 5 นิ้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ จะวัดเข้าไปอีกประมาณ 2 เซนนะครับผม แล้วก็ขีดเส้นนะครับ แล้วเราจะทำการ ตัดนะครับ เอาขอบด้านในนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็เอาไปทาบกับ ตัวปากเหล็กกล่องหรือว่าตัวเตาของเรานะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะหาเศษเหล็กนะครับมาเชื่อมตัวนี้ ล็อกด้านในนะครับเพื่อที่ไม่ให้แผ่นวางหม้อตัวนี้ของเรานะครับขยับเขยื้อนได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นวางหม้อนะครับที่เราทำการเชื่อมล็อกอยู่นี่ ก็ล็อกทั้ง4มุมเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาขยับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะ มาเชื่อมตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กขาวางหม้อนะครับ จะตัดมาในลักษณะเฉียงแบบนี้นะครับผมเพื่อเอาไว้วางหม้อวางกระทะนะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลักษณะหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ยังไม่ได้เจียเก็บอะไรนะครับเดี๋ยวจะทดลองใช้งานครับตรงปลายนี้ผมหาท่อ6 หุนมาใส่นะครับผมเพราะว่าไดเป่า พัดลมนะครับตัวนู้น เป็นลักษณะหัวกลมๆนะครับก็เลยต้องนำท่อตัวนี้มาใส่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้งานนะครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับลักษณะการต่อนะครับก็จะต่อแบบนี้เดี๋ยวจะทดลองใช้งานก่อนนะครับ ก็จะทดลองจุดด้วยน้ำมันเครื่องเก่าก่อนนะครับผม ก็จะใส่น้ำมันเครื่องเก่าไป อย่าให้เกินรูที่เราได้ทำการเจาะไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับผม จุดลงไป ในน้ำมันนะครับ ให้มีเชื้อเพลิงก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดตัวครอบตัวนี้ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เปิดลมครับ นี่นะครับ ถ้าเรา หยุดเป่านะครับเขาก็จะมีความร้อนขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราเปิด เป่าลมเข้าไปนะครับ ตัวไฟที่เขาออกมาก็จะเหมือนเตาแก๊สนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่ให้ดีกว่านี้นะครับผมตัวนี้ก็ทดลองทำนะครับถือว่าผ่านนะครับแล้วก็สำเร็จนะครับผมตัวนี้ทดลองจุดด้วยน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพัฒนาทำเป็นที่ หยอดน้ำมันเพิ่มมานะครับตัวนี้เราต้องเติมน้ำมันด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวหยอดน้ำมันเพิ่มมานะครับแล้วก็จะทำขายึดตัวเป่าลมด้วยนะครับผมตัวนี้เรายังไม่ได้ทำนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทดลองทำนะครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผลปรากฏที่ออกมานะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับผมแต่ ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับก็ยังมีเขม่าวควันอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเป่าลมช่วยตัวนี้นะครับเขม่าวควันจะไม่มีนะครับเพราะว่าเขาจะไปช่วยเรื่องการเผาไหม้ได้ดีนะครับผมตัวนี้เราไม่ได้เป่าลมไปการเผาไหม้ก็ ไม่ค่อยดีนะครับก็จะมีควันออกมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมาดัดแปลงเพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้ดีกว่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ